การบูชาพระแม่โพธิ์ศพค่ะ เป็นสิ่งที่ชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทย ยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งแต่ละพื้นที่ค่ะก็จะมีขั้นตอนพิธีกรรมที่แตกต่างกันออกไป วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกับประเพณีเจดีย์ข้าววัดโฆษา สืบสานบุญคูณลานบูชาพระแม่โพธิ์ศพ ประจำปี 2568 ค่ะ ที่วัดโคสาบ้านท่าช้างตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ชาวบ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานราชการค่ะ ต่างร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแข็งขันค่ะ ในการเตรียมจัดงานประเพณีเจดีย์ข้าววัดโคสา สืบสานบุญคูณลาน บูชาพระแม่โพธิ์ศพ ประจำปี 2568 ที่กำลังจะจัดขึ้นค่ะ ในช่วงเวลาไม่ไกลนี้นะคะก็คือวันที่
ค่ะ
10 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ ซึ่งในปีนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มาเป็นประธานในการเปิดงานค่ะสำหรับประเพณีเจดีย์ข้าววัดโคสาแสดงให้เห็นถึงพลังความรักความศรัทธา และความสามัคคีของบวร ซึ่งประกอบไปด้วยบ้านวัดราชการ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเจดีย์ข้าวทรงระฆังคว่ำค่ะ ที่มีความสวยงามทรงคุณค่าหนึ่งเดียวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เป็น unseen ไทยๆค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัด ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
คือเราทำงานโดยอาศัยหลักบวรครับบ้านวัดหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็จะเชิญเด็กๆ เราเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ได้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โดยทุกท่านจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่เริ่มหว่านเริ่มไถนะครับ เริ่มถอนกล้าดำนา เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ โดยจะมีน้องๆ เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็อาศัยหลักผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านนะครับ โดยจะมุ่งเน้นชาวบ้านเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมนี้ร่วมกันนะครับ ซึ่งการบูชาพระแม่โพธิ์ศพนั้นนะครับ ก็ ช่วงเนี้ยก็จะเริ่มไม่ค่อยเห็นนะครับ เริ่ม จางหายไปจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ผมเลยอยากคงที่นะครับอัตลักษณ์แบบนี้ไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือรุ่นคนรุ่นใหม่ต่อไป เพื่อร่วมกันสืบสานวัฒนธรรม เจดีย์ข้าวอย่างนี้ต่อไปครับผม
อีกทั้งเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง ชุมชนพึ่งตนเองได้ ส่งเสริมในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทย ผลิตภัณฑ์ในชุมชน สร้างอัตลักษณ์ชุมชน แล้วก็ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมทำให้ประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข สร้างงานสร้างรายได้ในชุมชน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนค่ะ